เรารู้สึกถึงความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องเนี่ย บางอย่างที่มันซับซ้อนหรือเรามองไม่เห็นเพราะว่าเราอยู่ในเขาวงกตแต่ว่าพอเราเปลี่ยนมุมมองขึ้นมาอยู่ด้านบนเนี่ยบางครั้ง เขาวงกตมันก็กลายเป็นแผนผังหรือแผนภูมิบางอย่างที่มันมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องของของแต่ละสิ่งแต่ละส่วนที่เราจะค่อยๆเข้าใจแล้วก็มองเห็นความสัมพันธ์ของมันเหมือนกันกับภาพจักรวาลวิทยา
มนุษย์กับมายาคติ หรือว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นแม้กระทั่งธรรมชาติที่เราสัมผัสได้สรรพสิ่งเนี่ยมันยึดโยงเชื่อมโยงกัน
สรรพสิ่งบางอย่างที่ ถ้าเราศึกษาถ้าเราเรียนรู้ถ้าเราเชื่อมโยง ไอ้คุณค่าความเป็นมนุษย์ มันจะค่อยๆคืนกลับมาสู่ตัวเรา
เอ่อถ้าเราว่างพอแล้วเรามองเห็นเยื่อใยตรงนี้มันจะทำให้เราเข้าไปสัมผัสความจริงที่เรามีอยู่ผู้คนบนแผ่นดินแม้เราจะไม่รู้จักแต่มันสัมพันธ์กันจริงๆเนี่ยแล้วมันทำให้เราเกิดความมั่นคงบางอย่างขึ้น
ปฐมธาตุของชีวิตของเราจะประกอบกันขึ้นเป็นเรา ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนหรือสปีชีส์ไหนก็ตาม เก่าแก่กว่าสรรพชีวิต เก่าแก่กว่าสรรพสิ่งก้อนหินดินน้ำป่าไม้ทะเลสาบอะไรต่างๆพวกนี้นั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นแค่ภาพที่เชื่อมโยงออกมาจากส่วนกลาง สิ่งที่ยึดโยง พวกเราทั้งหมดนั้นเนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่ เป็นนิรันดรภาพนะครับที่มันไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงสังคมไปในทางใดก็ตาม จะไปเป็นปัญญาประดิษฐ์หรืออะไรก็แล้วแต่นี้นั้นเนี่ยครับ เราก็ยัง จะมีสิ่งนี้ดำรงอยู่เสมอนะครับ